สวัสดีครับ พบกับการแถลงข่าวสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้กระผมทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นผู้แถลงข่าวในวันนี้นะครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้กันก่อนนะครับ วันนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็น สี่ รายนะครับ จากข้อมูลก็จะเห็นว่า ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเรานะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงอย่างเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่าจะมีผู้ที่นำเข้านะครับ มาจากต่างจังหวัดนำเชื้อมาจากต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเรานะครับ ขึ้นไปอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว สี่พันห้าสิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปด ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะครับ ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียง สี่สิบสาม รายเท่านั้นเอง โดยแยกเป็นโรงพยาบาลรัฐ สามสิบเก้า ราย โรงพยาบาลเอกชน สาม ราย ทั้งหมดยังรักษาตัวที่ยังรักษาตัวอยู่นะครับ แยกเป็นผู้ป่วยสีเขียว ยี่สิบสี่ ราย สีเหลือง สิบสาม ราย สีส้มจำนวน สี่ รายนะครับ แล้วก็สีแดง หนึ่ง รายนะครับ วันนี้ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดเชียงใหม่ยังอยู่ที่ ยี่สิบหก รายเท่าเดิมนะครับ ส่วนการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและก็ผู้สัมผัสนะครับ เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย ก็พบว่ามีผลบวกอยู่ สี่ รายนะครับคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด สำหรับการตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงนะครับ เมื่อวานนี้ทีมสปก.อำเภอชัยปราการออกไปตรวจเชิงรุกนะครับ ในกลุ่มเสี่ยงสูง และก็ผู้สัมผัสในตำบลหนองบัวนะครับ อำเภอชัยปราการตรวจไปทั้งหมด สี่สิบแปด ราย ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ และในส่วนของ ประวัติความเสี่ยงนะครับ ของผู้ติดเชื้อในช่วงหลังนี้ก็จะมีการสวิงขึ้นสวิงลงนิดหนึ่งนะครับ ก็มีทั้ง มีการติดเชื้อด้วยการสัมผัสในครอบครัวนะครับนำเข้าแล้วก็ในชุมชนในที่ทำงานสลับกันไปนะครับ ในส่วนของคลัสเตอร์ต่างๆ วันนี้เราไม่พบผู้ ติดเชื้อที่ขยายเป็นวงกว้างเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆนะครับ รวมทั้งคลัสเตอร์ที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ไม่มีนะครับ ก็มีคลัสเตอร์ที่ปลอดภัยแล้วเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่ง ก็คือคลัสเตอร์ของบริษัทขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ในอำเภอเมืองนะครับ ไม่พบผู้ติดเชื้อเป็นเวลา ยี่สิบแปด วันหลังจากพบรายสุดท้ายแล้ว ยังคงเหลือคลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังอยู่อีกเพียง สี่ คลัสเตอร์นะครับ แล้วก็ทั้ง สี่ คลัสเตอร์ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่มาเป็นเวลา ห้าถึงหก วันแล้วนะครับ สำหรับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเรานะครับก็มีไทม์ไลน์ที่น่าสนใจนะครับผมขอเริ่มที่รายที่รายงานไปเมื่อวานนี้นะครับรหัสผู้ป่วยคือ ซี เอ็ม สี่ หนึ่ง เก้า แปด นะครับก็เป็นผู้ติดเชื้อหญิงไทยนะครับอายุ เจ็ดสิบสอง ปีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอชัยปราการนะครับโดยประวัติการติดเชื้อเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับว่าไปรับเชื้อจากที่ไหนมานะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ขอเวลาให้กับทีมสอบสวนสักเล็กน้อยนะครับกำลังติดตามข้อมูลอยู่นะครับโดยผู้ติดเชื้อก็ให้การยืนยันว่าอยู่ที่บ้านตลอดนะครับไม่ได้ออกไปในพื้นที่เสี่ยงอาจจะไปตลาดบ้างเป็นบางครั้งโดยวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผู้ป่วยเริ่มมีอาการไข้ไอเจ็บคอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อวันที่ สามถึงเจ็ด ก็เข้าไปรักษาพยาบาลที่ สถานพยาบาลหลายๆแห่งนะครับทั้งคลินิกเอกชนโรงพยาบาลฝางรพสตแล้วก็ยังมีการจ้างหมอนวดนะครับให้มานวดที่บ้านด้วย วันที่สิบมิถุนายนนะครับอาการไม่ดีขึ้นญาติก็จึงพามาตรวจที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับแพทย์ก็ได้สวอปนะครับแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดนะครับแล้วก็ผู้ป่วยก็กลับไปรอที่บ้านนะครับผลออกมาว่า ผลการตรวจไม่ชัดเจนนะครับทางโรงพยาบาลมหาราชก็จึงประสานไปที่โรงพยาบาลชัยปราการให้ตามผู้ป่วยมา ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับผลการตรวจครั้งที่สองก็ว่าก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ โดย การลงพื้นที่ของทีมสอบสวนโรคนะครับก็ตรวจผู้สัมผัส ทั้งหมดนะครับสี่สิบเอ็ดรายก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเก้ารายนะครับโดยเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านสองรายผลบวกหนึ่งรายนะครับแล้วก็ผลเป็นลบหนึ่งรายผู้สัมผัสในชุมชนอีกเจ็ดรายก็รอเวลาตรวจนะครับซึ่งจะต้องตรวจนะเพราะวันที่ดีที่สุดก็คือวันที่สัมผัส หลังจากที่สัมผัสแล้ว ห้าถึงเจ็ด วันนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำสามสิบสองรายนะครับทางทีมสอบสวนโรคก็ให้เฝ้าระวัง สังเกตอาการที่บ้านนะครับถ้ามีอาการถึงค่อยตรวจนะครับสำหรับผู้สัมผัสร่วมบ้านที่ผลเป็นบวกนะครับ ก็มีเป็นเพศหญิงนะครับซึ่งเป็นบุตรสาวของผู้ป่วยดังกล่าวนะครับรหัส ซี เอ็ม สี่ สอง ศูนย์ สอง นะครับนี่ก็มีประวัติไทม์ไลน์คล้ายๆกันนะครับเพราะก็อยู่บ้านเดียวกันอันนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับที่ไปที่มาของ การติดเชื้อของครอบครัวนี้นะครับว่ามาจากไหน ต่อไปนะครับผู้ติดเชื้ออีกสองรายนะครับก็เป็นรหัส ซี เอ็ม สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ กับ สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับโดยทั้งสองเป็นเพศชายนะครับอายุ ยี่สิบ ปีและ ยี่สิบสอง ปีนะครับทำงานรับจ้างที่แคมป์ก่อสร้างที่กรุงเทพมหานครและเดินทางกลับบ้านเนื่องจากว่าบริษัทมีการเลิกจ้างนะครับแล้วก็เดินทางกลับมาด้วยกันสี่คนนะครับก็คือเป็นผู้ติดเชื้อรหัสก่อนหน้านี้นะครับ สี่หนึ่ หนึ่งเก้าหก นะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อที่จังหวัดเชียงรายอีกหนึ่งรายนะครับ โดยเดินทางเข้ามาที่ชัยปราการแล้วก็ครอบครัวก็นำมอเตอร์ไซค์มาไว้ให้นะครับทั้งสองก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับแล้วก็ไปรายงานตัวที่รพสต.แล้วก็ให้รพสต.ก็ออกคำสั่งให้ไปกักตัวนะครับโดยทั้งสอง เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้สแกน ซี เอ็ม ชนะแต่รับผิดชอบด้วยการไปรายงานตัวที่รพสต.นะครับก็จึงสั่งให้มีการกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับก็จากสถานการณ์นี้ก็จะมีผู้สัมผัสเพียงไม่กี่คนนะครับแล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆก็จะ คล้ายๆกันนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงก็น้อยนะครับ เนื่องจากว่าได้รับการกักตัวที่ถูกต้องต่อไปรายสุดท้ายนะครับรายที่สี่ของวันนี้รหัส ซี เอ็ม สี่หนึ่งเก้าเก้า นะครับ นี่ก็เป็นผู้ติดเชื้อชายไทยนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอสันทรายนะครับเริ่มมีอาการไข้หายใจลำบากปวดศีรษะนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายนก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับซึ่งมีการติดต่อพบกับ พบปะผู้คนจำนวนมาก แต่ว่าไม่ได้เดินทางไปในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับในระยะเวลา สิบสี่ วันย้อนหลังแต่ว่าสัมผัสกับ คนงานนะครับรวมทั้งภรรยาคนงานนะครับที่ทำงานที่แคมป์ก่อสร้างที่ปทุมธานีนะครับก็ ภายหลังก็ทราบว่าภรรยาของคนงานเนี่ยติดเชื้อนะครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายละเอียดก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับรายนี้เข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนตอนนี้ก็รับไว้รักษาตัวทั้งหมดนะครับในโรงพยาบาลรัฐและก็โรงพยาบาลเอกชนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จากสถานการณ์ตรงนี้นะครับก็ขอฝากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่า การ์ดท่านอย่าเพิ่งตกเพราะตอนนี้คณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ผ่อนคลายนะครับกิจกรรมหลายๆอย่างในจังหวัดเชียงใหม่ของเราแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการที่เป็นร้านอาหารนะครับภัตตาคารต่างๆรวมทั้ง ธุรกิจต่างๆหลายๆอย่างนะครับได้เปิดให้บริการแล้วแต่ธุรกิจเหล่านั้นยังต้องคงเคร่งครัดนะครับในเรื่องของมาตรการการป้องกันโรคสำหรับผู้ที่ไปใช้บริการด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับทุกท่านพี่น้องประชาชนนะครับต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะครับผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ตัวอย่างก็จะเหมือนกับผู้ติดเชื้อที่อำเภอชัยปราการนะครับเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าไม่ได้สแกน ซี เอ็ม ชนะนะครับแต่ก็เข้าไปรายงานตัวนะครับกับเจ้าพนักงานโรคติดต่อในพื้นที่จึงมีคำสั่งให้กักตัวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดการผู้สัมผัสจำนวนไม่มากแล้วก็การคัดกรองตรวจคัดกรองนะครับก็จะทำได้รวดเร็วก็การระบาดก็ไม่ขยายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆจนไม่สามารถควบคุมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากนะครับว่า ผู้ติดเชื้อที่มีประวัติการสัมผัสโรคไม่ชัดเจนนะครับท่านต้องอาไม่ปกปิดข้อมูลนะครับบอกข้อมูลความจริงกับทางทีมสอบสวนโรคนะครับเพื่อที่เราจะค้นหาแหล่งรังโรคซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะครับว่าเรายังไม่ทราบเลยนะครับว่าหลายๆท่านที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ของเราเนี่ยแหล่งรังโรคมาจากไหนติดเชื้อมาจากไหนนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือว่าอย่าปกปิดข้อมูลนะครับเราก็จะลงไปควบคุมโรคได้อย่างทันท่วงทีนะครับก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดขยายวงเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับด้วยความห่วงใยนะครับขอให้ทุกคนรักษามาตรการในการป้องกันโรคส่วนบุคคลนะครับอย่างเคร่งครัดแล้วก็ร่วมใจกันฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของประชากรทั้งหมดนะครับของจังหวัดของเราหรือประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่น กว่ารายนะครับก็จะร่วมกันเป็นกำแพงสกัดกั้นโรคโควิด สิบเก้า ให้กับคนเชียงใหม่ได้นะครับวันนี้ยอดการจองคิวการฉีดวัคซีนของคนเชียงใหม่ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบหก รายแล้วนะครับและก็ในส่วนของการฉีดวัคซีน ในรอบนี้นะครับตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นมาจำนวนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่ รายถ้ารวมตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับประชาชน จังหวัดเชียงใหม่ฉีดวัคซีนไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นหกร้อยสามสิบหก รายนะครับอันนี้ก็จำนวนเยอะทีเดียวนะครับแต่ก็ยังไม่พอนะครับที่จะเป็นเกราะป้องกันโรคให้กับพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ยังลังเลใจอยู่หรือว่าไม่ประสงค์จะฉีดนะครับขอ เอ่อเชิญชวนนะครับให้ลงทะเบียน จองฉีดวัคซีนเข้ามานะครับก็จองได้ที่เว็บเบสกำแพงเวียงที่เดียวเท่านั้นนะครับโดยขณะนี้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็ได้ประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าวัคซีนชิโนแวค มีความปลอดภัยที่จะฉีดให้กับผู้สูงอายุแล้วดังนั้นผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับสามารถจะฉีดวัคซีนชนิดไหนก็ได้นะครับปลอดภัยทุกชนิดแต่วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ได้ฉีดเร็วที่สุดนั่นเองเพราะนั้นร่วมกันฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อคนเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมรับฟังการแถลงข่าวสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ประจำวันนี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับสถานการณ์ที่น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับสวัสดีครับ